ครับ หลังจากใช้ Lambretta ตัว V สองร้อย จี พี มา ห้า เดือนนะครับ ก็ ผมได้แต่ง ชุดแต่งนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จากมาร้านของแต่งซื้อมาจากร้านของน้องอู๊ดที่ อยู่แถวนนท์นะครับนะครับ เอ่อจะเป็นชุดแต่งพวกกันล้มด้านหน้าด้านข้าง เดี๋ยวจะชี้ให้ดู แล้วก็ไอ้พวกที่เอ่อ ถาด แบตเตอรี่แล้วก็ rack ท้ายนะครับ ส่วนเอ่ออีกพวกอีกกลุ่มพวกที่เป็นโช้คนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยก็จะจูนแล้วก็เปลี่ยนจากที่ร้าน Hot Lam ก็แถวแถวนนท์เหมือนกัน แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นการสั่งซื้อจาก Shopee นะครับอ่าเดี๋ยวก็เอามาของของร้านคุณอู๊ดก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้ Facebook ที่เอ่ออะไรนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ พยายามใส่ข้อมูลไว้ให้ข้างล่างนะเอ่อก็เนี่ยครับก็จะมีเนี่ยชุด กันชนหน้าเนี่ยเนี่ยกับสปอตไลท์เนี่ยเนี่ยเป็นของร้านคุณอู๊ดเนี่ย ติดค่อนข้างแข็งแรงเชียวละนะครับ แล้วก็มั่นคงดีนะฮะ แล้วก็ ของเขาก็จะมีเป็น crash bar สำหรับเอ่อเป็นเอ่อใส่อุปกรณ์เนี่ยติดกล้อง GoPro นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ของไฟสปอตไลท์นะครับ นะก็จะเข้ากันดีเลย แล้วก็ ก็จะมีตัวถาดนะครับ ถาดที่แบตเตอรี่เนี่ยจะดู สวยพรีเมียมหน่อยนะฮะอันนี้ แล้วก็ ก็อันนี้ก็ที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วก็คือกันล้มด้านข้างนะครับ เข้าชุดกันดีเลย อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ที่พักเท้าหลังนะฮะ ก็จะเข้ากันดีเลยนะฮะ สับแล้วก็ปิดเนียนสวย อันนี้ก็จะเป็น rack ท้าย rack ท้ายนี้ผมสั่งทำพิเศษนะครับ เพราะว่า ให้มันยกสูงขึ้นมาหน่อย พอดีผมมีของเป็นล้อเดียวไฟฟ้าน้ำหนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล ต้องวางพิงไว้แล้วก็มัดเชือกนะครับ เวลาใช้จะได้สะดวก คราวนี้ มาดูของที่ ในส่วนที่ผม ไปปรับเพิ่มเติมนะครับ จากร้าน Hot Lam ก็จะเป็นจูนโช้คหน้าเพื่อให้มันนุ่มนะครับ ขี่นิ่งขึ้นนะครับ ผมว่าเขาจูนดีแล้วล่ะนะครับ จากที่ ทำมาเนี่ย การขี่นี้ผิดผิดเอ่อดีจนแบบดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด แล้วก็เปลี่ยนโช้คหลัง น่าจะเป็นของ โอ เค ดี นะครับนะครับ ก็ขี่ดีขึ้นเลยชัดเจนนะฮะ แล้ว หลังจากนั้นผมก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ อันนี้สั่งจาก Shopee ติดชิวหน้า ให้มันสวยกันลมนะครับ แล้วก็ ก็จะมี ไอตัวเนี้ยตัวตัวกันล้ม กันล้มล้อหน้า อันนี้ตัวไม่กี่สิบบาทนะครับ สั่งจาก Shopee อันนี้ก็เป็นที่ติด โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็สั่งจาก Shopee เหมือนกัน สะดวกติดนะครับ แล้วก็ ผมจะติดสั่งคิ้วติดรถยนต์มาติดกันกระแทกไว้ตรงนี้ มันก็จะดูสวยงามหน่อย นะฮะ แล้วก็ กล่องเฉด อ่า รุ่น สามสิบสี่ ลิตร อันนี้ก็สั่งจาก Shopee นะ เสียดายตัวเนี้ย ถ้าใจจริงอ่ะอยากจะสั่งตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ แต่ก็มันเข้ากันดีแล้วแหละ แต่ความรู้สึกอ่ะ เนื่องจากว่า U-Box ของของ Lambretta มันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ถ้าได้สักรุ่น สี่สิบสอง ลิตรเนี่ยจะกำลังดีเนี่ยภาพรวมจะประมาณนี้เลยนะ ก็คงพอแล้วแหละนะครับ คงแต่งแค่นี้แหละครับ ก็เผื่อดูเป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจนะครับครับ